สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าเรากำลังยืนอยู่กลางทุ่งนาที่จังหวัดชลบุรี แล้วทีมขุดค้นทางโบราณคดีไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ แต่ที่มันน่าทึ่งมากๆ คือ ร่างนั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยลูกปัดเปลือกหอยเล็กๆ ไม่ใช่แค่100-200 เม็ดนะครับ แต่มีจำนวนมากกว่า 120,000 เม็ด
ใช่ค่ะ พอเจอแบบนี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือ คนคนนี้เป็นใครกันแน่
นั่นแหละครับ และนี่คือเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ จากข้อมูลที่แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันว่า สตรีผู้ถูกขนานนามว่าเจ้าแม่แห่งโคกพนมดี คนนี้เธอคือใครกันแน่
เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าโคกพนมดีเนี่ยไม่ใช่แค่แหล่งโบราณคดีธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่สมบูรณ์มาก
แคปซูลกาลเวลา
ๆ ใช่ค่ะ คือพื้นที่ที่เราพูดถึงเนี่ย ปัจจุบันเป็นเนินดินสูงประมาณ 12 เมตร กลางทุ่งนา แต่เมื่อหลายพันปีก่อนนะคะ ที่นี่คือชายฝั่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์มาก
อ๋อ แสดงว่าสภาพแวดล้อมต่างจากตอนนี้ลิบลับเลย
ต่างกันมากค่ะ และความสำคัญของมันก็คือการที่เราไปค้นพบโครงกระดูกมนุษย์มากถึง 154 โครงในที่เดียวกัน
154 โครง นี่มันเหมือนเราได้เจอคนจากหมู่บ้านโบราณเกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วการที่เจอเยอะขนาดนี้ในที่เดียวมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยค่ะ ที่สำคัญกว่าจำนวนก็คือลักษณะการฝัง เป็นการฝังทับซ้อนกันลงไปเป็นชั้นๆเลยนะคะ
ทับซ้อนกัน
ใช่ค่ะ ทับกันถึง 7 สมัย หรือถ้าคิดเป็นชั่วอายุคนก็ประมาณ 17-20 รุ่นเลยทีเดียว
โอ้โห
มันแสดงให้เห็นว่าผู้คนอยู่ที่นี่อย่างต่อเนื่อง ยาวนานมากๆ เขามีความผูกพันกับผืนดินผืนนี้ แล้วก็มีพิธีกรรมความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างชัดเจนเลย
แสดงว่าการขุดค้นที่นี่ก็คงไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ แน่
แน่นอนค่ะ การขุดค้นครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นในช่วงปี 2527 ถึง 2528 เป็นโครงการความร่วมมือระดับนานาชาติเลยนะคะ
อ๋อมีต่างชาติเข้ามาร่วมด้วย
ใช่ค่ะ ระหว่างกรมศิลปากรของเรากับมหาวิทยาลัยโอทาโกจากนิวซีแลนด์ ซึ่งการค้นพบครั้งนั้นมันเหมือนการเปิดหน้าต่างบานใหญ่ให้เรามองเห็นชีวิตคนเมื่อหลายพันปีก่อนได้ชัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
แล้วเราพอจะรู้ไหมครับว่ามันเก่าแก่แค่ไหน
จากการตรวจสอบด้วยวิธีคาร์บอน 14 ในงานวิจัยยุคแรกๆอะนะคะทำให้เราทราบว่าพื้นที่นี้อาจมีคนอาศัยอยู่มาตั้งแต่5,000 ถึง 8,000 ปีก่อน
8,000 ปี เก่าแก่ขนาดนั้นเลย แต่ในบรรดา 154 โครงที่พบ มันมีอยู่โครงหนึ่งที่ทำให้นักโบราณคดีแทบจะหยุดหายใจเมื่อได้เห็น ซึ่งก็คือโครงกระดูกหมายเลข 15 หรือเจ้าแม่ที่เรากำลังจะพูดถึงนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โครงนี้แตกต่างจากโครงอื่นทุกอย่างเลย เริ่มตั้งแต่ขนาดของหลุมศพที่ใหญ่เป็นพิเศษ
ใหญ่กว่ายังไงครับ
คือหลุมอื่นก็จะขนาดพอดีตัวใช่ไหมคะ แต่หลุมนี้กว้าง 1 เมตร ยาว 3 เมตร แล้วก็ขุดลึกลงไปถึง 2.5 เมตรเลยค่ะ
โห แค่ขนาดก็ไม่ธรรมดาแล้ว
นั่นสิคะ แล้วยังพบว่าร่างของเธอถูกโรยด้วยผงดินสีแดง หรือที่เราเรียกว่าดินเทศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมที่สำคัญมาก ๆ ในหลายวัฒนธรรมโบราณ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่ามีสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก
มีค่ะ เหนือร่างของเธอขึ้นมานะคะ มีแท่งดินเหนียวดิบจำนวนมาก วางสุมทับกันจนเป็นกองสูงเกือบจะถึงปากหลุมเลย
ดินเหนียวดิบ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่จงใจอย่างมาก แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงคือสิ่งที่อยู่กับร่างของเธอค่ะ
มาถึงเรื่องลูกปัด120,000 เม็ดแล้วใช่ไหมครับ ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเยอะขนาดไหน แล้วเขาเจอมันในสภาพไหนครับ มันกองรวมกันอยู่หรอครับ
จากการจัดเรียงตัวของลูกปัดที่พบนะคะ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่ามันไม่ได้ถูกร้อยเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือค่ะ แต่น่าจะถูกเย็บติดประดับอยู่บนอาภรณ์ผืนใหญ่
เย็บติดบนเสื้อผ้า
อาจจะเป็นเสื้อคลุมที่ใช้ห่อหุ้มร่างกายของเธอเอาไว้ค่ะ ลองนึกถึงความอุตสาหะของคนที่ต้องมานั่งผลิตลูกปัดเปลือกหอยทีละเม็ดๆแล้วเย็บติดบนผ้าจนครบ120,000 เม็ดสิคะ
ทุนลงแรงของคนทั้งชุมชนเพื่อคนคนเดียวจริง
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนถึงความเคารพที่มหาศาลมาก
ๆ แล้วนอกจากลูกปัดทรงแว่นกลมแสนกว่าเม็ดนั่นแล้ว ยังมีของอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ ยังมีลูกปัดเปลือกหอย ทรงตัวไออีก 950 เม็ด มีเครื่องประดับศีรษะที่ทำจากเปลือกหอยเป็นแผ่นกลมๆที่หูทั้งสองข้าง
โห จัดเต็มมาก
และที่สำคัญมากคือ มีกำไลเปลือกหอยสวมอยู่ที่ข้อมือซ้าย ซึ่งนี่เป็นกำไลวงแรกที่พบในสภาพสมบูรณ์ร่วมกับโครงกระดูกในประเทศไทยในยุคนั้นเลยนะคะ
วงแรกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้รอบๆตัวเธอยังมีภาชนะดินเผาวางไว้อีก 10 ใบ แต่ทุกใบถูกทุบให้แตกก่อนที่จะฝัง
อ้าว ทำไมต้องทุบให้แตกด้วยล่ะครับ
เป็นพิธีกรรมที่พบได้ในหลายวัฒนธรรมค่ะ อาจจะมีความเชื่อว่าเป็นการฆ่าสิ่งของเพื่อให้วิญญาณของสิ่งของนั้นตามผู้ตายไปใช้ในโลกหน้าได้
อ๋อ เป็นความเชื่อแบบนั้น
ค่ะ ทุกอย่างในหลุมศพนี้ ทั้งปริมาณของความซับซ้อนของพิธี ล้วนตอกย้ำว่าสตรีผู้นี้ซึ่งเสียชีวิตตอนอายุประมาณ 35 ปี ต้องมีสถานะที่สูงส่งอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ค่ะ
อลังการขนาดนี้ดูยังไงก็ต้องเป็นราชินีหรือไม่ก็เป็นนักบวชหญิงสูงสุดแน่ๆ แต่หลักฐานมันชี้ไปทางนั้นหรือเปล่าครับ
นี่คือจุดที่เรื่องราวพลิกผันและน่าทึ่งที่สุดเลยค่ะ เพราะหลักฐานชิ้นสำคัญที่ช่วยไขปริศนาสถานะของเธอ กลับไม่ใช่ของที่หรูหราที่สุด ไม่ใช่เครื่องประดับที่แวววาวที่สุด
อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
มันเป็นวัตถุที่ดูธรรมดามากๆค่ะ วางอยู่บริเวณหน้าแข้งขวาของเธอ สิ่งนั้นคือ หินดุค่ะ
หินดุ มันคืออะไรครับ ผมไม่เคยได้ยินเลย
มันคือก้อนหินขัดมันที่ช่างปั้นหม้อใช้สำหรับขัดผิวภาชนะดินเผาให้ขึ้นเงาสวยงามค่ะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินของช่างปั้นหม้อโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวนะครับ แค่หินก้อนเดียวเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้สรุปได้ว่าเธอเป็นช่างปั้นหม้อ มันอาจจะเป็นของที่ใครใส่ลงไปให้ก็ได้นี่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่หลักฐานมันไม่ได้มีแค่นั้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำโครงกระดูกของเธอไปวิเคราะห์ในห้องแลบ ก็พบความผิดปกติที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่กระดูกนิ้วมือและแขนของเธอค่ะ
เป็นยังไงครับ
เนื้อที่ยึดเกาะในลักษณะที่แข็งแรงเป็นพิเศษ ไม่สมดุลกับส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย
แข็งแรงเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันสอดคล้องอย่างยิ่งกับคนที่ใช้มือ และแขนในการนวดดิน ปั้นขึ้นรูปภาชนะดินเผาซ้ำๆ เป็นประจำทุกวันมาเป็นเวลานาน
เหลือเชื่อเลย แค่ร่องรอยบนกระดูกก็บอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าเมื่อนำหลักฐานสองชิ้นนี้มาประกอบกัน ทั้งเครื่องมือในหลุมและก็ร่องรอยบนร่างกาย
ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่าอาชีพของเธอคือ
ช่างปั้นหม้อ
เธอคือช่างปั้นหม้อค่ะ แต่เมื่อดูจากเกียรติยศทั้งหมดที่เธอได้รับแล้ว เธอไม่ใช่แค่ช่างปั้นหม้อธรรมดาแน่นอน ข้อสันนิษฐานที่ยอมรับกันมากที่สุดคือ เธอคือช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ เป็นช่างปั้นหม้อชั้นครูของชุมชนแห่งนั้น
แต่ช่างปั้นหม้อเนี่ยนะครับ คือในความรู้สึกของคนยุคเรา มันก็เป็นอาชีพช่างฝีมือ แต่ทำไมในสังคมเมื่อ 3,600 ปีก่อน ถึงได้รับการยกย่องบูชาขนาดนั้น เทียบเท่าหรืออาจจะสูงกว่ากษัตริย์ในยุคอื่นด้วยซ้ำ
คำถามนี้นำเราไปสู่หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนมุมมองและทำความเข้าใจบริบทของยุคนั้น ภาชนะดินเผาในสังคมที่ยังไม่มีโลหะใช้แพร่หลาย มันคือเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่ของใช้ในครัวเรือนนะคะ แต่มันคือภาชนะสำหรับเก็บรักษาอาหาร คือเครื่องประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และอาจเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนที่มีมูลค่าสูงที่สุด
เข้าใจแล้วครับ คือใครที่สามารถสร้างภาชนะดินเผาที่สวย ทนทาน และใช้งานได้ดีที่สุด คนนั้นก็คือผู้ที่คุมเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของชุมชนเอาไว้ในมือนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ความสามารถของเธออาจถูกมองว่าเป็นพรสวรรค์จากเบื้องบนเลยก็ได้นะ เป็นความสามารถกึ่งเวทมนต์เลยก็ว่าได้
แสดงว่าสถานะของเธอก็เลยสูงส่งกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับแหล่งโบราณคดียุคหลังๆ อย่างที่เนินอุโลก ที่สถานะทางสังคมถูกวัดด้วยทองคำเงิน แต่ที่โคกพนมดีแอ่งนี้ ทักษะฝีมือ หรือ skill กลับเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด
ๆ น่าทึ่งนะครับ แสดงว่าเทคโนโลยีในยุคนั้น มีค่าเทียบเท่าทองคำในยุคหลังๆ เลย ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นอีกว่า แล้วสังคมของคนที่ให้ค่ากับเรื่องแบบนี้ หน้าตาโดยรวมเป็นยังไงครับ
การที่สังคมยกย่องช่างปั้นหม้อสตรีขนาดนี้นะคะทำให้นักโบราณคดีบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า สังคมโคกพนมดีอาจจะมีลักษณะที่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงสูงมาก หรือที่บางคนเรียกว่าเป็นสังคมแบบสตรีเป็นใหญ่เลยด้วยซ้ำค่ะ
เป็นไปได้ขนาดนั้นเลย
ซึ่งเรายังเห็นร่องรอยอื่น ๆ ของชีวิตพวกเขาจากการวิเคราะห์หลักฐานที่พบด้วย
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็เรื่องอาหารการกินค่ะ ในชั้นดินยุคแรก ๆ เราพบซากเปลือกหอย กั้งปลา กระดองเต่าจำนวนมหาศาลเลย แสดงว่าพวกเขาเป็นชุมชนชาวประมงชายฝั่งอย่างเต็มตัว
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ในชั้นดินยุคหลังๆเราเริ่มพบหลักฐานของเมล็ดข้าว ซึ่งบอกเราว่าพวกเขาเริ่มปรับตัวเข้าสู่สังคมเกษตรกรรมแล้ว
การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่นี้ มันทิ้งร่องรอยไว้บนร่างกายของผู้คนด้วยไหมครับ
ทิ้งไว้ชัดเจนมากค่ะ มีการศึกษาพบว่าโครงสร้างกระดูกส่วนบนของผู้ชายในชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงไป คือมีมวลกล้ามเนื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดในยุคหลัง
อ้าวทำไมล่ะครับ
ๆ นักโบราณคดีเชื่อว่ามันสัมพันธ์โดยตรงกับการที่พวกเขาออกไปพายเรือหาปลาน้อยลงค่ะ อาจเป็นเพราะระดับน้ำทะเลเริ่มลดต่ำลง ชายฝั่งถอยห่างออกไป พวกเขาเลยต้องหันมาพึ่งพาการเกษตรบนบกมากขึ้น
เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดที่น่าทึ่งมาก แล้วเรื่องสุขภาพโดยรวมของคนสมัยนั้นล่ะครับ พอจะบอกอะไรได้บ้างไหมครับ
จากการวิเคราะห์โครงกระดูกทั้งหมดนะคะทำให้เราพอจะประเมินได้ว่า อายุไขเฉลี่ยของคนที่นี่ค่อนข้างสั้นค่ะ อยู่ที่ประมาณ 28 ปีเท่านั้น
แค่ 28 ปี ชีวิตในยุคนั้นคงจะลำบากและเต็มไปด้วยความเสี่ยงน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และยังพบร่องรอยของโรคทางพันธุกรรมอย่างทาลัสซีเมียในหลายโครงกระดูกด้วย แต่ท่ามกลางเรื่องราวที่เราประติดประต่อขึ้นมาได้ ก็ยังมีปริศนาใหญ่ที่ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ค่ะ
คือเรื่องอะไรครับ
ในงานวิจัยยุคแรก ๆ มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการขาดช่วงทางวัฒนธรรมค่ะ คือดูเหมือนว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ชั้นดินขาดหายไป วัฒนธรรมวัตถุเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน
หมายความว่าอาจจะเคยมีคนย้ายออกไป
เป็นไปได้ค่ะ บางทฤษฎีก็ว่าอาจจะมีช่วงที่ผู้คนละทิ้งพื้นที่แห่งนี้ไปชั่วคราว อาจจะเพราะโรคระบาดหรือสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงรุนแรง แล้วค่อยกลับมาตั้งถิ่นฐานใหม่อีกครั้ง ซึ่งก็ยังเป็นคำถามที่ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากตอนแรกที่เราตื่นเต้นกับปริศนาของผู้หญิงกับลูกปัดแสนกว่าเม็ด พอเราค่อยๆเจาะลึกลงไป มันกลับเผยให้เราเห็นภาพของทั้งสังคม ทั้งความเชื่อ ค่านิยม วิถีชีวิต ไปจนถึงการปรับตัวของผู้คนเมื่อหลายพันปีก่อน
ใช่เลยค่ะ หลักฐานต่างๆที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันบอกเราได้ค่อนข้างดีว่าเกิดอะไรขึ้นที่โคกพนมกี แต่ปริศนาที่ยุ่งใหญ่ที่สุดที่ยังคงท้าทายความคิดของเราอยู่ก็คือทำไม
ทำไม
ของสถานะทางสายเลือด
นั่นสินะครับ เราอาจจะไม่มีวันได้คำตอบที่แน่ชัด100%
อาจจะใช่ค่ะ แต่เรื่องราวของเธอได้ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้กลับมาขบคิด ในสังคมของเราทุกวันนี้เราให้คุณค่ากับอะไร เราให้คุณค่ากับทักษะฝีมือ ความเชี่ยวชาญของบุคคลมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับความมั่งคั่ง หรือสถานะทางสังคมในรูปแบบอื่น
เป็นแง่คิดที่น่าสนใจมากครับ และยังทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อกันได้อีกเยอะเลยสำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ๆ สวัสดีค่ะ